เราเกิดมาหลายภพชาติ สร้างทั้งบุญและบาปมามากมาย หากอยากให้ชะตาชีวิตดี หลวงตาม้าท่านเมตตาบอกไว้ว่า อย่าน้อยใจในโชคชะตา หากเราต้องการอนาคตที่ดีงาม เราต้องหมั่นสร้างแต่สิ่งที่ดีงามอย่างต่อเนื่อง ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยไป ปัจจุบันที่เป็นทุกข์เป็นผลพวงจากอดีต ซึ่งเราอาจจะลืมเลือนหรือผ่านมาหลายภพชาติแล้ว เมื่อใดเกิดทุกข์ให้ใช้โอกาสนั้น รวบรวมกำลังใจ อธิษฐานแก้ไข เพราะเป็นจุดที่เราจะรวบรวมกำลังใจได้อย่างเข้มข้น ด้วยเมตตาธรรมของพระอาจารย์วรงคตวิริยธโร หลวงตาม้า ขอโมทนาพระคุณความดี พ่อแม่ครูบาอาจารย์จนถึงที่สุด ธ.ธรรมรักษ์